بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอความสันติสุขความเมตตาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องที่รักยิ่งนะครับ ว่าด้วยเรื่องการถือศีลอดซุนนะห์หกวันในเดือนชะวาล มีหลักฐานจากท่านอายุบอันอันซอรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว ว่ามันซอมารอมฎอนซุมมะอัตบะฮูซิตตันมินชะวาลกานะซิยามุดดะฮรหมายถึงผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้วเขาได้ถือศีลอดต่ออีกหกวันในเดือนชะวาลนั่นเสมือนกับว่าเขาได้ถือศีลอดหนึ่งปี ทำไมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าได้ผลบุญเสมือนกับว่าเขาได้ถือศีลอดถึงหนึ่งปี เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเพิ่มพูนผลบุญกับบ่าวให้ใครที่ทำความดีหนึ่งความดีเขาจะได้รับความดีถึงสิบความดี นั่นหมายถึงหนึ่งเดือน นั่นหมายถึงหนึ่งวัน จะได้รับผลบุญเท่ากับสิบความดีและคูณด้วยสามสิบวัน ได้เท่ากับสามร้อยวัน และต่อไปถือศีลอดซุนนะห์ชะวาลอีกหกวันหกคูณสิบเท่ากับหกสิบนั่นจะได้ผลบุญเท่ากับหกสิบวัน ดังนั้นจะมีความสอดคล้องกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นเสมือนกับว่าเขาจะได้ถือศีลอดถึงหนึ่งปีสำหรับผู้ที่ขาดถือศีลอดในเดือนรอมฎอนจำเป็นต้องชดใช้ก่อนหรือไม่ จำเป็นต้องชดใช้การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนให้ครบก่อนด้วยกับเหตุผลสองข้อข้อที่หนึ่งในหะดีษที่ได้รายงานข้างต้นผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้วเขาได้ถือศีลอดต่ออีกหกวันในเดือนชะวาลนั่นหมายถึงเขาได้ทำการถือศีลอดครบถ้วนสมบูรณ์ในเดือนรอมฎอนแล้วจะจึงจะบวชหกต่อได้ข้อที่สองบวชรอมฎอนสำคัญกว่าบวชชะวาลถือสิ่งที่คนมักเข้าใจผิดอดในวันที่สองหลังจากวันอีดโดยทันที นั่นหมายถึงจะเริ่มถือศีลอดวันไหนก็ได้ในระยะเวลาหนึ่งเดือน การถือศีลอดหกวันในเดือนชะวาลนั้นไม่ได้มีขอบเขตของวันโดยเฉพาะคืออนุญาตให้ผู้ที่ต้องการสามารถถือศีลอด เริ่มทำการถือศีลอดในช่วงแรกของเดือนช่วงกลางของเดือนหรือช่วงท้ายของเดือนชะวาลก็ได้อนุญาตให้ผู้ที่ต้องการจะถือศีลอดนั้นจะถือศีลอดติดต่อกันครบทั้งหกวันหรือจะไม่ติดต่อกันแต่ถ้าติดต่อกันจะประเสริฐกว่าคนที่ขาดถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ผลบุญบวชหกจะชดเชยไม่ได้บวชชดแล้วบวชชวานต่อไม่มีการชดเชยบวชหกชวานใครที่ไม่มีความสามารถถือบวชหกชวานก็ให้เขาขอดุอาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์